ตอนนี้นะครับเราก็ จะมาที่นะครับ โอเค สิบหกต่อเก้า คลิก next นะครับผมเอาวิดีโอที่เราเพิ่งตัดต่อมานะครับ นี่ตรึง โอเคได้วิดีโอมาแล้วนะครับ อ่า คราวนี้เราก็มาลุยกันต่อนะครับผมนะฮะ อ่า สำหรับวิดีโอนี้ครับผมเราสิ่งที่เราได้มาในอันดับแรกนะครับ เมื่อเราได้คลิปวิดีโอมาแล้วนะครับ อ่าก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นนะครับ เราจะต้องทำให้วิดีโอของเรานะครับ ตรงเนี้ยสมบูรณ์แบบก่อนนะให้เราไล่นะครับตั้งแต่แรกนะครับ อ่า ตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับผมแล้วก็ว่าดูซิว่าวิดีโอของเรามันโอเคไหม ที่เราถ่ายมานะครับ หัว ก่อนที่จะเริ่มเข้าเป็นยังไงนะฮะโอเคเฮ้ยอ่าเริ่มวิดีโอมันไม่ค่อยโอเคนะเราดูที่ว่ามันมันจะเริ่มตรงจุดไหนโอเคนะครับให้ให้เราเลื่อนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงขีดสีแดงนะครับผมสังเกตให้ดีๆนะฮะ เราจะตัด ตรงเนี้ยนะเราจะมาดูกันในส่วนของการ ตัดต่อนะครับผมนะ เรานะฮะ สมมุติว่าตรงหัวเราเนี่ยเราไม่เอาเพราะว่ามันเป็นการเริ่มวิดีโอนะครับเราอาจจะแบบ เราจะเอา ตรงส่วนที่มันเลยเลยหัวมาสัก สองสาม นาทีนะที่ที่เราดูแล้วมันโอเคสมบูรณ์แบบ อะไรประมาณอ่าตรงนี้อ่าเห็นไหมเอ้ย ปึ๊บอ่าโอเคตรงนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นวิดีโอของเราที่เรากำหนดไว้โอเคเราได้แล้วนะครับ นะครับเพื่อนๆนะครับเห็นเมาส์ผมไหมครับให้เพื่อนๆเอามือเนี่ยครับมาจิ้มตรงเนี้ย ตรงอ่าไทม์ไลน์ของวิดีโอปึ้งให้มันขึ้นมาเป็นอ่า แถบแถบสีเหลืองนะครับผม เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมากดตรงนี้ครับ นะฮะรูปกรรไกร นะ รูปกรรไกรครับผมกดไป โชะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเราจะตัดส่วนไหนทิ้ง นะ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการตัดส่วนที่อยู่ด้านหน้าทิ้งไป นะครับ ส่วนที่อยู่ด้านหน้าทิ้งไป เพราะฉะนั้นเราก็มากดตรงนี้แล้วครับนะฮะอันแรกเลย ตรึงครับ อ่าหายไปแล้วครับ ตรงนี้เราก็ได้หัวแล้วอ่าหัวที่สมบูรณ์นะ แล้วเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ปึ้ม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 โอ้โอเคมาอยู่อ่าอันนี้คือวิดีโอนี้เราเราต้องละเอียดทุกขั้นตอนนะครับเพราะว่าทุกวิดีโอที่เราถ่ายมาเราต้อง ดูให้หมดนะฮะว่าเราจะตัดตรงไหนออกนะฮะ อ่าก็เหมือนอย่างที่ผมทำตัวอย่างให้ดูพูดผิดพูดถูกบ้างอะไรบ้างแต่ก็พูดไปยาวๆเลยนะครับแล้วเราเข้ามาไล่ดูเนื้อหาที่มันสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ตัดส่วนที่เราไม่เอาออกนะฮะสมมติว่าเรามาเจอตรงอ่ะ มา อีกสักพักนึงอ่ะเรามาเจอตรงที่เราไม่เอาแล้วนะครับ อืม อ่าครับผมคราวนี้ครับ เราก็มาเจอตรงที่เราไม่เอาละคราวนี้เนี่ยเราจะตัดเลยออกเลยไม่ได้นะเราต้องแยกวิดีโอก่อนนะครับ นะฮะ อ่าเราจะมาอันไหนครับอันที่หนึ่งที่สองที่สามอ่าเราก็จะมาที่สาม นะฮะ ตึงเพื่อแยกวิดีโอเป็นสองส่วนนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนหน้านะครับส่วนหน้าเป็นส่วนที่สมบูรณ์แบบและ perfected อ่าเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ นะฮะเรามาที่ส่วนหลังครับเอามือมาจิ้มที่ส่วนหลังนะ ครับผม จิ้มที่ส่วนหลังนี่เราก็จะได้ส่วนนะครับที่ ที่เราต้องการตัดทิ้งเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่าเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนเจอส่วนที่เราคิดว่าอ่าโอเค เอ้ยมาถึงส่วนดีแล้วส่วนที่เราจะเอาไว้แล้วอ่าโอเคส่วนที่เราจะตัดออก มันมีอยู่ประมันมาถึงตรงนี้อ่าโอเคเราก็หยุดครับหยุดเลยครับหยุดตึ้งโอเค นะครับ ฮะจะเห็นว่านะครับผม ส่วนหน้านะครับ ส่วนหน้าเป็นส่วนที่วิดีโอนี้เราแยกออกจากส่วนดีแล้วนะอีกส่วนมาเป็นส่วนที่สอง อ่าคราวนี้เนี่ยส่วนหน้าเป็นส่วนที่เราต้องการตัดออกใช่ไหมครับ ส่วนหลังคือส่วนที่เราจะเอาไว้แล้วเราก็ จะเอาไว้ตรวจสอบไปเรื่อยๆครับผม อ่าจำได้ไหมครับ อ่าเราก็จิ้มมาที่รูป กรรไกรครับผมอ่า คราวนี้เนี่ยเราจะตัดส่วนหน้าทิ้งใช่ไหมครับ เราจะตัดส่วนหน้าทิ้งเราก็กด นะฮะ แถวที่หนึ่งเลยครับ trim to left the playhead นะครับผม โอเค จิ้มไปเลยครับ ตึงโอเค มันก็จะเหลือแต่ส่วนดีที่เราต้องการเสร็จแล้วก็อ่าฮะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆครับผมเลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะวิดีโอต้องต้องดูทุกช็อตนะครับที่เราถ่ายมานะครับนะฮะใช่ไหมคือข้อดีของมันนะครับนะฮะ คือวิดีโอเนี่ยนะข้อดีของมันคือแบบ อ่า เรา การนำเสนอเนื้อหาคอนเทนต์ของเราเนี่ย มันค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็กระชับนะครับ ใช้คำไม่เปลืองนะครับบางทีการไลฟ์สดเนี่ยบางบางทีเราอาจจะ control ในเรื่องของ คำพูดไม่ได้หรือประโยคที่เราจะพูดไปหรือว่า อะไร เนื้อหาเนี่ยบางทีเราไม่สามารถที่จะกระชับมันได้ด้วยความที่ว่ามันเป็นเรื่องของเฉพาะหน้านะครับเป็นเป็นอะไรที่สดๆแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะการไลฟ์สดคือเรียวๆอยู่แล้วนะครับเป็นธรรมชาตินะฮะมีความเป็นตัวเองอยู่แล้วนะทุกคน ทุกคนก็ชอบอยู่แล้วครับความเรียวนะผิดบ้างถูกบ้างอะไรไปแต่ว่าบางอย่างที่เราต้องการนำเสนอเป็นที่มันเป็นเนื้อหาที่มันแบบ จำเป็นที่จะต้องแบบ นำเสนออย่างชัดเจน ตรงเป้าอะไรประมาณนั้นอย่างเช่นวิดีโอ สั้นๆสามนาทีนะครับให้ความรู้สามนาทีที่เราต้องออกทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะฮะ ภายในสามนาทีเนี่ยคุณจะต้องเล่าเรื่อง ทุกอย่างนะฮะคือเล่าเรื่องให้จบนะฮะแล้วก็ให้กระชับแล้วก็ให้ได้ใจความครบถ้วนนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคเนี่ยครับ เราก็มาเรื่อยๆครับผม ไล่ไล่จนมาเจอวิดีโอนะครับ ส่วนที่เราไม่เอาหมายถึงว่าส่วนที่เราพูดแบบไม่รู้เรื่องหรือว่าพูดแบบบางทีพูดสะดุดปุ๊บเออเราต้องการที่จะเริ่มใหม่แล้วก็ พูดต่อไปอะไรหรือบางทีเราเราพูดพูดไม่ถูกหรือพูดผิดหรือว่าพูดตกอะไรประมาณนี้อ่าเรามาไล่เจอปุ๊บเราก็โอเค เรามาเจอส่วนไม่ดีเราก็ทำเหมือนเดิมครับก็คือ อ่า ทำการ แยกส่วนมันออกไป ตรงนี้เป็นการทำวิดีโอนะเป็นการสกรีนวิดีโอของเรา ให้สมบูรณ์นะครับผมเป็นวิดีโอที่สมบูรณ์ก่อนก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็ดูว่าวิดีโอที่เราถ่ายมาเราจะตัดตรงไหนจะต่อตรงไหนเอาอะไรมาต่อกันหรือจะแทรกตรงไหน มีอะไรจะต้องแทรกทำให้เรียบร้อยในขั้นตอนนี้นะครับผม ทำให้เรียบร้อยในขั้นตอนนี้เลยนะครับ เมื่อเราเลื่อน มาถึงจุดที่เราไม่ต้องการอีก นะครับเราก็หยุดไว้แค่นั้นเสร็จแล้วเราก็จิ้มให้มันเป็นขอบสีเหลืองนะครับเสร็จแล้วก็มาที่รูปกรรไกรนะครับ นะฮะ มาที่รูปกรรไกรเสร็จแล้ว เราก็แยกนะครับคืออย่าตัดนะฮะไม่ใช่ตัดนะครับคือเป็นการแยกวิดีโอให้ให้มันเป็นสองส่วนว่าเราจะตัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ได้นะ เพราะว่าไอ้ฝั่งหน้าเนี่ยเป็นฝั่งที่เราจะเอาฝั่งหลังเนี่ย มันเป็นฝั่งที่เราจะต้องเลือกเลือกเลือกตัดเลือกต่อเลือกตัดเลือกต่อเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไว้ทั้งสองฝั่ง เราจะไปเลือกตัดแค่บางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง อ่าโอเคแยกซ้ายขวาออกก็คือ เราจะต้องคลิกมาที่ตัว split and อ่า split at playhead นะครับคลิกไปเลยครับตึงมันก็จะแยกวิดีโอเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือโอเคเราจะเอาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะฮะส่วนที่เหลือนะครับ ตรงนี้ครับผมเราก็เลื่อนมานะครับ เลื่อนผ่านนะฮะวิดีโอตรงส่วนที่เราจะตัดทิ้งที่เราจะไม่เอาเลื่อนไปเรื่อยๆจนถึงส่วนที่เราต้องการมันนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วนะครับเราถึงจะไปที่รูปกรรไกรอีกทีหนึ่งแล้วแล้วก็ไป คลิกที่ นะฮะแถวแรกก็คือ trim to left of playhead นะครับคลิกเข้าไปนะครับตึ้งอ่านะครับผม นะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแล้วก็ เราก็นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเปิดนะฮะวิดีโอของเรานะครับ
นี้นะครับผม
นะฮะ
เป็นการเรียนการสอนนะครับเกี่ยวกับการตัด
โอเคครับ คือเราไล่เปิดไปเรื่อยๆฮะอย่างละเอียดนะครับวิดีโองานวิดีโอคืองานละเอียดนะครับ ไปเรื่อยๆโอเคว่า ดูว่าตรงไหนมันมีจุดที่เรา ตกขาดตกบกพร่องไปแล้วก็ไปตัดไปต่อมันอีกนะครับ จนเราจนเรามั่นใจว่าวิดีโอเนี้ยโอเคนะเป็นสมบูรณ์แบบแล้วนะเรา เราต้องการที่จะใช้มันละตรงนี้แหละโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ถึงที่จะมา ทำในลำดับถัดไปก็คือไปต่อในเรื่องของการใส่ลูกเล่นนะฮะใส่ข้อความนะครับ ใส่เพลงประกอบหรืออะไรยังไงประมาณนี้ครับผมก็นะ คืออะไรเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะ ตอนแรกผมว่าจะสอนแบบแต่จริงๆคือการ ลงรายละเอียดเกี่ยวกับการสอนโปรแกรมเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ไม่เคยเร็วสักทีนะครับเพราะว่า ดีเทลมันเยอะนะครับผม นะครับ อ่า วันนี้นะครับ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยว เนื้อหาต่อจากเนี้ยผม เอาไว้สอนพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ จนกว่าเราจะจบว่าก็คือคืออยากสอนให้มันละเอียดไปเลยครับให้แบบว่าคนที่ไม่เป๊ะเลยนะครับสามารถที่จะมาดูแล้วก็ค่อยๆทำไปได้นะครับผม ก็พรุ่งนี้ผมมาถึงผมก็จะโซโล่เลยครับใส่สอนต่อเลยครับไม่มีการอารัมภบทอะไรทั้งสิ้นนะครับผม อ่าโอเคนะฮะ วันนี้ อ่าเราก็ได้รู้เกี่ยวกับการใช้งานนะครับ KineMaster จนถึง ตัดต่อวิดีโอเอาวิดีโอเข้ามาใช้แล้วก็ในเบื้องต้นเราจะต้องมาตรวจสอบวิดีโอแล้วก็ตัดแล้วก็ต่อวิดีโอจนเป็นวิดีโอที่สมบูรณ์แบบก่อนที่เราจะมาใส่ลูกเล่นก่อนที่เราจะ ทำอะไรต่อไปนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ถือว่านะครับบรรลุ ภารกิจนะครับบรรลุภารกิจแล้วนะครับผม ภารกิจของเราวันนี้นะครับก็ ก็มาถึงที่การตัดต่อนะครับ วิดีโอครับแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะต่อในส่วนอื่นๆของการใส่ลูกเล่นของการใส่ตัวหนังสือการ ใส่อะไรต่างๆที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้นะในเบื้องต้นนะครับผมอาจจะไม่ได้สอนลึกนะครับ ถ้าลึกมากเนี่ย ถ้าใครต้องการทักษะการตัดต่อวิดีโอ KineMaster อย่างลึกๆมากๆเนี่ยมัน ก็ต้องเดี๋ยวผมก็จะมีนะครับจริงๆผมทำทำคอร์สไว้แหละแต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอามาลงนะครับ คอร์สสำหรับสอนตัดต่อวิดีโอด้วย KineMaster ซึ่งเป็นทางนั้นอ่ะมันจะละเอียดมากแต่เนี้ย ถ้าใครแบบต้องการที่จะทำเบื้องต้นให้สามารถที่จะใช้งานได้นะครับเอาไปใช้งานได้เนี่ยก็เรียนที่หน้าเพจเนี่ยก็สามารถที่จะ ทำได้แล้วนะครับผมผมก็ก็สอนค่อนข้างที่จะ ละเอียดพอสมควรนะครับผมเพียงแต่ว่าในการใช้งานฟังก์ชันลึกๆเนี่ยอาจจะต้องเป็นคน ที่มีพื้นฐานแล้วนะครับผมเนาะ ก็วันนี้ครับผมนะก็ขอบคุณมากนะครับผม